การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับก็สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะผมมอเตอร์ Jewautocar นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเรื่องทำไมต้องจองรถทำไมต้องมัดจำรถนะครับผมก่อนที่เราจะซื้อรถคันหนึ่งได้เนี่ยทำไมเราถึงต้องมัดจำเราต้องจองนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะมีเหตุผลกันอยู่ในใจอยู่แล้วนะเอาอย่างนี้ไหมครับเพื่อนๆเรามาเริ่มกันที่แบบนี้ดีกว่าเพื่อนๆคอมเมนต์ก่อนว่าเหตุผลในใจเพื่อนๆคืออะไรแล้วเพื่อนๆก็ค่อยมาดูกันว่าเหตุผลเนี่ยมันตรงที่ผมแจ้งเพื่อนๆไหมนะครับผม เหตุผลอย่างแรกเนี่ยครับเพื่อนๆที่ต้องจองเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเราก็มีช่องทางการขายหลากหลายช่องทางครับมันจะเป็น Walk in Facebook Instagram YouTube นะครับผมหรือว่าช่องทางการผ่านเซลล์ไม่ว่าจะเป็นเซลล์หน้าร้านหรือว่าเป็นเซลล์ประจำเซลล์ฟรีแลนซ์อะไรก็ว่ากันไปเนาะถ้าเพื่อนๆไม่จองเนี่ยสมมุติว่าอยู่ๆก็มีคนคนนึงเขาอยากได้รถเลยแล้วเขามาจองเนี่ยสิทธิ์ในการจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันจะกลายเป็นสิทธิ์ของคนที่มัดจำคนแรกนะครับผมอย่างที่ร้านผมเนี่ยผมพูดตรงๆเลยเพื่อนๆเนี่ยจองรถผมใช่ไหมผมให้สิทธิ์เพื่อนๆก่อนถึงแม้ว่าจะมีคนอื่นนะมาจัดไฟแนนซ์ก่อนแต่ว่าไม่ได้มามัดจำผมก่อนเนี่ยผมก็จะให้สิทธิ์คนที่มัดจำก่อนเพราะว่าเขาจัดแต่เขาไม่มัดจำเขาก็ต้องรอเป็นคิว2เราก็พูดตรงกับลูกค้าแบบนี้ไปเลยว่าคุณต้องเป็นคิวที่2นะถึงคุณจัดไฟแนนซ์ก่อนก็แต่คุณไม่ได้มัดจำหรือว่าเราจะโทรถามเขาก่อนนะครับตามสิ่งที่คนจะทำนะก็โทรถามก่อนพี่มีลูกค้าจะมามัดจำผมพี่จัดไฟแนนซ์แล้วเนี่ยพี่สะดวกมัดจำไหมแต่ว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะกลัวว่าเอ้ยจะไม่คืนมัดจำอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมพูดได้นะของผมอ่ะถ้าไม่ได้มีการปกปิดใดๆแล้วก็ไม่ได้กินระยะเวลายาวนานนะผมในการรอลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมคืนเต็มจำนวน 100% นะครับผมโดยการมัดจำเนี่ยก็ผ่านบัญชีบริษัทเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเหตุผลที่2เนี่ยก็คือเวลาเราเนี่ยนัดลูกค้าเนี่ยมาจัดไฟแนนซ์แล้วเนี่ยนะครับบางท่านเนี่ยเขาสมมุติว่าเขานัดผมวันนี้เลย9โมงพอถึงเวลาจริงๆติดต่อไม่ได้ไม่มาบางทีเราก็จะมีสินน้ำใจให้พี่ๆ marketing เขาบ้างนะครับผมหรือว่าเราจะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยมันช่วยได้นะครับสมมุติว่ามีเงินมัดจำอยู่เนี่ยแล้วลูกค้าไม่มาลูกค้าบางท่านเขาก็จะเกรงใจเขาก็จะขอเลื่อนนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้มัดจำกันเลยเนี่ยไม่มีสัญญาทางใจกันเลยเนี่ยบางทีเนี่ยไม่มาก็คือเขาไม่มาเลยนะครับคือเขาก็หายไปเลยทีนี้มันก็คือจะเสียเวลาทั้ง marketing เสียเวลาทั้งตัวผมเสียเวลาทั้งเซลล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมัดจำกันนิดหนึ่งนะครับผม ส่วนข้อที่3เนี่ยบางท่านเนี่ยดูรถแล้วเรียบร้อยจัดไฟแนนซ์แล้วเรียบร้อยคุยเรื่องเงินดงเงินดาวกันเสร็จสรรพแล้วพอรถผ่านปุ๊บนัดรับรถแล้วไม่มาไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นป้ายแดงเขาก็เสียโอกาสในการขายรถคันนั้นเนาะก็เลยต้องใช้เงินมัดจำเนี่ยเป็นเหมือนเงินค่าเสียโอกาสเสียดายนิดนึงว่าเฮ้ยเราจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วเรามัดจำแล้วนะเราพร้อมที่จะรับรถแล้วแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยตอนนั้นติดขัดอะไรถ้าสมมติว่าติดขัดปุ๊บแจ้งเลยอย่างเงี้ยบางเคสนี่แจ้งไวนี่ผมคืนเลยนะบอกว่าโอ๊ยติดขัดเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันมาตามเหตุผลตามความจริงเนาะมีอะไรมาคุยกันกับทางร้านผมเชื่อว่าเต็นท์รถหลายๆเต็นท์เนี่ยเขายินดีคุยกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะว่ามีติดขัดตรงไหนเขาก็อยากช่วยเหลือลูกค้าเนาะไม่ซื้อกันวันนี้ก็ซื้อกันวันหน้านะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆเผชิญปัญหานี้กันมากเลยว่าทำไมมัดจำแล้วไม่ได้คืนไอ้ปัญหานี้เนี่ยมันมีเหตุผลหลายประการนะเช่นหนึ่งเพื่อนๆเนี่ยมัดจำกับเซลล์ที่ไม่ใช่เซลล์จริงๆนะครับอันนี้คือกินศูนย์เปล่าไม่ได้ทำเลยเลยนะครับสองเพื่อนๆอาจจะไม่ได้คุยเงื่อนไขกับเขาคุยเงื่อนไขกันไม่ตรงกับตอนที่คุยกับเต็นท์เพื่อนๆรู้อยู่แก่ใจแล้วตัวเองติดแบ็คลิสต์แต่อยากวัดไม่ยอมบอกเซลล์ไม่ยอมบอกดึงดันส่งกับไฟแนนซ์ธนาคารแล้วมันไม่ผ่านบางคนเขาก็จะไม่คืนบางที่ก็คืนนี่เขาก็ไม่คืนอยู่ที่การตกลงกันนะครับในก่อนการทำสัญญานะครับเพื่อนๆบางทีเนี่ยมันก็จะมีกลโกงของเซลล์ด้วยเช่นเซลล์บอกว่าคุยกับทางร้านให้แล้วทางร้านไม่ยอมคืนให้อย่างผมเนี่ยผมคืน 100% เลยนะถ้าเจอเซลล์ผมบอกว่าทางร้านไม่คืนติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับเพราะผมเคยเจออันนี้เจอสดๆร้อนๆเลยเซลล์บอกว่าเคสนี้ไม่ผ่านลูกค้าขอมัดจำคืนผมก็โอนคืนแต่ว่าลูกค้าเนี่ยยังตอบช้าผมก็เดี๋ยวผมลืมผมก็เลยโอนให้เซลล์ไปก่อนโอนให้เซลล์ไปปุ๊บเซลล์ก็เอาไปให้ลูกค้าครึ่งหนึ่งแล้วก็เก็บไว้เองครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วลูกค้าก็โทรมาหาผมเรื่องมันก็เลยแดงคุณคืนไม่เต็มจริงๆผมคืนเต็มนะผมเชื่อว่าหลายๆเต็นท์หลายๆโชว์รูมเนี่ยเขาก็เจอกันบ่อยนะครับก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเพื่อนๆอยากได้ของแต่งเพิ่มไอเหตุการณ์แบบนี้ยังไงก็ต้องมัดจำครับเพื่อนๆเพราะว่าการลงทุนแต่งรถคันหนึ่งเนี่ยมันเพิ่มทุนของทางร้านเนาะแล้วก็ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่เอาเนี่ยไม่มีสัญญาทางใจกันเลยเนี่ยของแต่งเนี่ยมันคิดไปแล้วมีมูลค่าไปแล้วแล้วสมมุติว่าถ้ารถคันนี้เราจะไปขายท่านอื่นแล้วเขาไม่ชอบของแต่งตรงเนี้ยมันก็จะมีปัญหากันได้เนาะ เตือนภัยนิดหนึ่งว่าก่อนการที่เราจะโอนเงินจองให้เซลล์สักคนหนึ่งเนี่ยหรือว่าให้โชว์รูมให้เต็นท์ไม่จะเป็นมือ2ป้ายแดงมือ3อะไรก็เราต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเซลล์ก่อนโปรไฟล์เขาเป็นยังไงมัดจำเนี่ยผมเชื่อว่าเต็นท์ส่วนใหญ่นะ90%เลยมีบัญชีบริษัทนะครับผมพวกนี้น่าเชื่อถือกว่าเยอะไม่ใช่มัดจำในนามบุคคลเป็นชื่อเซลล์อย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อถือเลยนะวันนี้เขาทำงานอยู่กับเต็นท์หนึ่งพรุ่งนี้ก็จะทำอีกเต็นท์หนึ่งก็ได้หรือเขาไม่เคยมีตัวตนเป็นเซลล์จริงๆมาก่อนเลยก็ได้ทีเนี้ยเซลล์ที่น่าเชื่อถือมันจะดูกันยังไงไปชมกัน EP หน้าผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับผมกดสั่นกระดิ่งนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีข้อที่เห็นมีข้อเสนอแนะนะครับเป็นแบ่งปันกันเป็นข้อมูลหรือว่าสนใจรถยนต์มือ2นะสามารถทักเข้ามาที่ทางเรานะครับผมทีมงาน Jewautocar นะผมรับประกันนะครับรถสวยถูกดีมีรับประกันแล้วก็ถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆแล้วไปเจอกันใหม่นะครับผมใน EP หน้าเซลล์ที่ดีเซลล์ที่น่าเชื่อถือดูยังไงนะครับผมไว้ชมกันครับ สวัสดีครับ